เด็กจบงานฝึกใหม่ไม่เอาถ่าน กำลังฝึกงานในโรงงานเผาถ่านขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง หยิบจับอะไรก็ดูเหมือนจะไม่ถนัดถนี่ จนเป็นที่ขัดตาขัดใจแก่เถ้าแก่ แต่เถ้าแก่ผู้ใจดีก็แกล้งสร้างความกดดันหนักหน่วงให้กับเด็กคนนี้ เพราะไม่ทำอย่างนั้นก็ทำงานกันไม่ได้สักที เถ้าแก่ใช้ให้ทำนู่นทำนี่ตลอดทั้งวันตลอดทั้งปี ใช้ให้ทำในหลายๆหน้าที่ อยู่ได้ก็อยู่ไปสิ อยู่ไม่ได้ก็ออกไปเลยให้ทันที เด็กจบงานฝึกใหม่แทบจะกระอักเลือดหนี แต่ก็ต้องทนต่อไปเป็นปีๆ ด้วยความจำเป็นในภาระหน้าที่ โกรธจัดแต่ไม่กล้าวิ่งหนี ใจก็คิด ทำไมใช้กูอย่างนี้ นี่ถ้าไม่ใช่พ่อก็คงจะต้องวางมวยกันไปแล้วหลายที เฮ้อ พ่อนะพ่อ